เศษสองร้อยเก้าส่วนสองพันห้าร้อยหกสิบหกปล่อยแม่มดคนนั้นซะเล่มสิบเจ็ดแรงเอบวกหลังสงครามกับพวกปีศาจจบลงโรแลนด์ที่จับปีศาจระดับสูงมาได้อย่างง่ายดายกับพบถึงความจริงที่น่าตกใจ เขาจึงต้องรีบพัฒนาถึงอาวุธที่ร้ายกาจขึ้นให้ได้ เพื่อรับมือกับการต่อสู้ครั้งยิ่งใหญ่หลังเดือนแห่งปีศาจผ่านพ้นไปยังคงสนุกตื่นเต้นเป็นอย่างมากเวลาอ่าน คนเขียนค่อยๆปล่อยถึงความลับมาทีละนิด ทำให้เรายิ่งสงสัยและอยากรู้ เมื่อยิ่งสงสัยก็ยิ่งอยากติดตามอ่าน ถึงสาเหตุที่พวกปีศาจบุกโจมตีศัตรูอีกกลุ่มและความลับที่พวกมันเก่งกาจขึ้น ในเวลาเดียวกันในช่วงพักรบก็มีการสอดแทรกเรื่องราวต่างๆการพัฒนาเมืองและผู้คนตลอดจนอาวุธ เพื่อเตรียมรับมือกับการต่อสู้หรือชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คน ที่แม้จะเป็นรายละเอียดที่เรื่องอื่นๆในแนวทำสงคราม ช่วงชิงแผ่นดินมักไม่กล่าวถึง เลยทำให้เรื่องนี้มีความสนุกและน่าสนใจในรูปแบบที่แตกต่างไปจากเรื่องอื่นๆครับ มีสปอยใครไม่อยากทราบข้ามไป โรแลนด์ พระเอก องค์ชายอันดับสี่ ได้ทดสอบเครื่องร่อนที่อาศัยแรงลมของเวนดี้ แม่มดที่ควบคุมลม หัวหน้าสโมสรแม่มด ขึ้นโดยให้เธอมีหน้าที่ควบคุมลมกับเครื่องร่อนพร้อมกัน และมีทิวลี่ องค์หญิงระดับห้า หัวหน้าแม่มดของเกาะสลีปปิ้ง ที่สามารถควบคุมหินเวทมนต์ทำให้ลอยตัว เพื่อช่วยเหลือเวลาเครื่องร่อนตก แต่การทดสอบกลับไม่ประสบความสำเร็จ เพราะเวนดี้ไม่สามารถควบคุมทั้งสายลมกับเครื่องร่อนไปพร้อมๆกัน จนกระทั่งเหลือเครื่องร่อนลำสุดท้าย ทิวลี่จึงตัดสินใจขอเป็นคนควบคุมเครื่องร่อนแทน โดยให้เวนดี้ควบคุมสายลมอย่างเดียว จนสามารถทำให้เครื่องร่อนบินได้จนประสบความสำเร็จ เมื่อกองพลที่หนึ่งเคลื่อนเข้าไปสู่ระยะเป้าหมายได้สำเร็จ ทำการติดตั้งปืนใหญ่ยิงโจมตีใส่หอคอยของพวกปีศาจ ก่อนจะพบถึงความว่างเปล่าซิลเวีย แม่มดที่สามารถมองได้ไกลทะลุสิ่งต่างๆ จึงใช้พลังมองดูทำให้รู้ว่า พวกปีศาจแท้จริงกับซ่อนตัวอยู่ใต้ดินโดยอาศัยศิลาลงทัณฑ์แห่งพระเจ้า สกัดกั้นพลังของแม่มด บดบังสายตาของเธอก่อนพวกมันจะบุกโจมตีเข้ามาเพราะเป็นแผนที่ล่อให้กองทัพที่หนึ่งบุกเข้ามาในป่า แต่ด้วยการวางแผนรับมือของเอดิธ ไข่มุกแห่งแดนเหนือ และการโจมตีของหน่วยปืนใหญ่และปืนกลสามารถสกัดกั้นและโจมตีพวกปีศาจได้ แม้จะมีความเสียหายที่เกิดจากพวกปีศาจบุกเข้ามาโจมตีใส่หน่วยปืนใหญ่ในตอนแรก บวกด้วยการโจมตีของสัตว์ขนาดยักษ์ที่ยิงเข็มมากมายลงมาจากท้องฟ้าในระยะไกล แต่ยังดีที่ได้อากาธาแม่มดที่ใช้น้ำแข็งนำเหล่าแม่มดเข้าช่วยเหลือโดยอากาธาใช้กำแพงน้ำแข็งป้องกันก่อนมอลลี่ แม่มดที่สร้างบาเรียจะกางกำแพงเวทปกป้องทุกคนแล้วโซอี้แม่มดในอดีตจากทาคิลาที่เปลี่ยนร่างเป็นนักรบลงทัณฑ์แห่งพระเจ้าได้นำพาเหล่าแม่มดที่เปลี่ยนร่างใช้ปืนครกโจมตีจนจัดการพวกปีศาจได้อย่างง่ายดาย เมื่อเข้าสู่ระยะประชิดก็ใช้หมัดและอาวุธในมือบดขยี้พวกมันจนหมดสิ้นก่อนที่เหล่าปีศาจจะยอมตายเพื่อเปิดทางให้แม่ทัพของมันที่มีหินเวทมนต์มากมายในร่างบุกเข้ามาถึงกลางกองทัพโซอี้กับนักรบลงทัณฑ์อีกสอง คนจึงร่วมมือกันใช้แสงลงทัณฑ์แห่งพระเจ้าทำให้แม่ทัพปีศาจไม่สามารถใช้เวทมนต์ได้ก่อนจะระดมยิงปืนครกใส่มันจนได้รับบาดเจ็บใกล้ตาย แต่โซอี้กับขอให้อากาธาใช้น้ำแข็งแช่แข็งหยุดเลือดจากบาดแผลที่แขนและขาที่ขาดของมันเพื่อรักษาชีวิตมันไว้ก่อนจะนำกลับไปเมืองชายแดนที่สามพอกลับไปถึงเมืองชายแดนที่สามที่เป็นที่อยู่ของเหล่าแม่มดจากทาคิลา โซอี้ได้รายงานถึงผลการต่อสู้และอาวุธที่ได้จากโรแลนด์จึงทำให้พาซ่าแม่มดจากทาคิลาที่รวมร่างกลายเป็นก้อนเนื้อขนาดยักษ์ตลอดจนแม่มดจากทาคิลาที่เหลืออยู่ต่างยอมรับในตัวโรแลนด์ ยอมรับเขาเป็นผู้นำอย่างแท้จริงพอถึงเวลาโรแลนด์มาสอบสวนแม่ทัพปีศาจแม่มดจากทาคิลาจึงทำความเคารพเขาเหมือนสามผู้นำในอดีตคามิลาแม่มดที่เชื่อมพลัง ช่วยย้ายวิญญาณของแม่ทัพปีศาจเข้าไปในร่างของนักรบลงทัณฑ์แห่งพระเจ้าที่ชำรุดพร้อมกับโซอี้ที่รับหน้าที่จะเป็นคนเชื่อมโยงวิญญาณกับปีศาจทำให้ทราบถึงความลับว่า กองทัพที่พวกปีศาจบุกมาโจมตีเป็นเพียงแค่กองทัพเล็กๆเท่านั้นเพราะพวกมันมองมนุษย์เป็นเพียงแค่แมลงชั้นต่ำส่วนกองกำลังส่วนใหญ่ของมันกำลังทำสงครามอยู่กับพวกซีสกายอยู่ ไม่งั้นคงกวาดล้างมนุษย์ไปจนหมดสิ้นแล้วอีกทั้งยังทราบว่าการที่พวกปีศาจพัฒนาขึ้นเป็นเพราะพวกมันได้รับการเลื่อนฐานะจากการได้ชิ้นส่วนสืบทอดหรือมรดกของพระเจ้ามาส่วนที่ต้องการฆ่าและทำลายอีกสอง เผ่าพันธุ์ที่เหลือเพราะต้องการช่วงชิงมรดกของพระเจ้าเพื่อเลื่อนฐานะทำให้โรแลนด์และทุกคนสงสัยถึงพวกปีศาจหรือไม่ก็ซีสกายจะเป็นพวกที่ทำลายอารยธรรมใต้ดินเพื่อรับมือกับพวกปีศาจและซีสกาย โรแลนด์จึงเรียกอาซีมาแม่มดที่มีความสามารถในการค้นหาที่ไม่พอใจทิวลี่มาพบและตัดสินใจจ้างเธอให้ใช้พลังพิเศษในการค้นหาแร่ยูเรเนียมเพื่อที่จะทำอาวุธนิวเคลียร์และดวงอาทิตย์เทียม โรแลนด์ที่ได้หินเวทมนต์มากมายจากการเอาชนะพวกปีศาจจึงใช้หินเวทมนต์ที่สามารถบันทึกภาพได้คิดจะสร้างยังภาพยนตร์เวทมนต์ขึ้นเขาได้ตามตัวโลกาแม่มดที่แปลงร่างเป็นหมาป่า และอยากให้เธอแสดงเป็นนางเอกเรื่องหัวใจแห่งหมาป่าให้ชาวเมืองเนเวอร์วินเตอร์เมืองชายแดนเมืองหลวงของโรแลนด์ได้ชมเพื่อเปลี่ยนทัศนคติของผู้คนที่มีต่อแม่มดที่มีรูปร่างแปลกประหลาด เมื่อโลกาได้ทราบจึงตกลงโดยมีเม นักแสดงชื่อดังของเมืองชายแดนรับหน้าที่เป็นผู้กำกับและมีคณะบุปผาของเธอร่วมแสดงแต่กลับทำให้มีแม่มดมากมายสนใจจนเข้ามาร่วมด้วย จึงทำให้การถ่ายทำเป็นไปอย่างสนุกสนานของเหล่าแม่มดในช่วงที่เข้าสู่เดือนแห่งปีศาจและทำให้เหล่าแม่มดกับผู้คนในคณะละครมีความสนิทสนมกันมากขึ้นโรแลนด์ตัดสินใจขึ้นครองราชย์และต้องการแต่งตั้งอันนา นางเอกแม่มดที่ใช้ไฟขึ้นเป็นราชินีแต่บารอฟที่ปรึกษาโรแลนด์กับคัดค้านเพราะแม่มดไม่สามารถมีทายาทได้โรแลนด์จึงให้เอดิธไปนำตัวลูกของกูลอนเจ้าชายลำดับหนึ่งที่เกิดกับลิเวียหญิงชาวบ้าน มาเป็นรัชทายาทบังหน้าเพราะโรแลนด์ที่เอาชนะในสมรภูมิแห่งจิตวิญญาณจากซีโร่ผู้บริสุทธิ์อดีตพระสันตะปาปาได้รับชีวิตมาจนยืนยาวกว่าผู้คนธรรมดาเขาจึงบอกบารอฟว่าเขาเป็นอมตะทำให้บารอฟยอมรับ พอถึงวันบรรลุนิติภาวะของไลนิ่งแม่มดที่บินได้ทำให้เธอสามารถบินได้เร็วขึ้นจนถึงระดับความเร็วเสียงและมีพลังย่อยในการปกป้องร่างกายและสิ่งที่อยู่รอบตัวด้วยเพียงแต่มีข้อเสียคือไม่สามารถใช้ได้นาน โรแลนด์ตัดสินใจจัดตั้งกองประชาสัมพันธ์ขึ้นเพื่อแจ้งข่าวสารต่างๆให้ประชาชนรับรู้จึงได้ให้ฮันนี่แม่มดที่ควบคุมนกได้รับผิดชอบในการรวบรวมข่าวสาร เพราะพวกนกจะนำข่าวมาบอกเธอมากมายเช่นเรื่องที่ไนติงเกลแม่มดที่สร้างหมอกมิติมายาชอบมาฟุบหลับบนโต๊ะทำงานของโรแลนด์ในตอนกลางคืนหรือเรื่องที่เวนดี้กับบุ๊กแม่มดที่จดจำข้อมูลต่างๆที่เวลาว่างมักมาดื่มกันแล้วพูดเรื่องโรแลนด์ลับหลัง จนทำให้ทั้งไนติงเกลและเวนดี้ตัดสินใจเอามือปิดปากฮันนี่ทันที ก่อนโรแลนด์จะออกหนังสือพิมพ์เกรย์คาสเซิลสุดสัปดาห์ขึ้น ทำให้ผู้คนได้ทราบข่าวสารต่างๆทั้งสงครามที่เอาชนะพวกปีศาจหรือเรื่องราวต่างๆในเมือง รวมถึงการเปิดฉายภาพยนตร์หัวใจแห่งหมาป่าด้วย ทำให้มีผู้คนสนใจภาพยนตร์หัวใจแห่งหมาป่าเป็นจำนวนมาก พอผู้คนได้ดูถึงภาพยนตร์หัวใจแห่งหมาป่าก็ตกตะลึงกับสิ่งที่เห็น มันแตกต่างไปจากละครเวทีอย่างที่เคยชมดูอย่างลิบลับ ไม่ว่าจะเป็นภาพที่ฉายให้เห็นถึงมุมกว้างจากท้องฟ้า ฉากสายฟ้าฟาดที่สมจริงหรือการซูมเข้าไปยังใบหน้าและเครื่องแต่งกายตัวละครที่เห็นอย่างชัดเจน จนกลายเป็นความบันเทิงรูปแบบใหม่ที่เหนือจินตนาการของผู้คนขึ้น พอถึงวันราชาภิเษกโรแลนด์ได้ทำการราชาภิเษกพร้อมทั้งแต่งตั้งอันนาเป็นราชินีในเวลาเดียวกัน